สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเลือกต้นไม้ที่จะไปจัดสวนบ้านตัวเองอยู่นะคะ การเลือกต้นไม้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการจัดสวนแล้ว เพราะว่าถ้าเลือกต้นไม้ได้เหมาะกับดิน เหมาะกับปัจจัยอื่นๆในสวนเนี่ย จะช่วยทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามได้ดีขึ้น แล้วก็ถ้าเราเนี่ยปลูกต้นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าจะพานำสิ่งดีๆมาให้คนที่อยู่ในบ้านแล้ว ก็จะทำให้มั่นใจมากขึ้นว่านอกจากที่จะได้สวนที่สวยร่มรื่นแล้ว ยังได้ความร่มเย็นเป็นสุขตามมาด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เอาข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวกับต้นไม้มงคลมาฝากนะคะ เรามาดูกันว่า แต่ละคนเนี่ยเหมาะกับต้นไม้ชนิดไหนวันไหนบ้างนะคะ มาวันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต้นไม้มงคลเนี่ยควรปลูกคือดอกสีขาวนะคะ หรือว่าสีเหลืองก็ได้ เพราะว่าจะถูกโฉลกมาก เช่นต้นวาสนา ถ้าปลูกวาสนาราชินีจะทำให้ มีบุญสูงส่ง วาสนาอธิษฐานอะไรก็จะทำให้สมหวังดั่งใจนะคะ หรือว่าจะเป็นวาสนาชนิดอื่นก็ได้ ได้ผลดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดอกสีขาวก็น่าจะเป็นดอกมะลินะคะ ช่วยเสริมสิริมงคลให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีความรักต่อคนทั่วไปนะคะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนนี่ก็แนะนำให้เป็นสีเหลืองหรือสีขาวนะคะ จะช่วยทำให้มีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นแก้วค่ะ ต้นแก้วเนี่ยส่งผลให้คนในบ้านมีจิตใจแจ่มใสผ่องใสนะคะ สูงค่าบริสุทธิ์ดุจเหมือนแก้วนะคะ ต่อมานะคะ ต้นไม้ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ต้นไม้ของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยควรที่ควรปลูกนะคะ คือต้นไม้ที่มีสีแดงหรือสีชมพูนะคะ เพราะจัดว่าเป็นต้นไม้ที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอังคารที่สุดนะคะ ตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น ดอกเข็มนะคะ ต้นเข็มเนี่ยทำให้สมองปลอดโปร่ง มีความคิดความอ่านที่ดี ต่อมาก็ชบานะคะ ควรปลูกจะช่วยทำให้เจริญก้าวหน้านะคะ ไร้ปัญหาไร้อุปสรรค โป๊ยเซียนเช่นกันค่ะ โป๊ยเซียนเนี่ยก็ให้แนะนำให้เป็นสีแดงนะคะ จะช่วยให้มีความโชคดีในชีวิตอยู่เสมอ กุหลาบก็เป็นดอกไม้ที่มีสีแดงนะคะ ก็จะทำให้สุขกายสบายใจมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แล้วก็มีความสง่าภาคภูมินะคะ ต่อมาคือโกสนนะคะ เป็นต้นที่ปลูกเพื่อเสริมคุณงามความดีสร้างบุญให้ชีวิตนะคะ ต่อมาต้นไม้ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ต้นไม้ที่ควรปลูกของคนวันพุธเนี่ยก็คือต้นไม้ที่มีสีเหลือง เพราะว่าถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันพุธที่สุดนะคะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องดีๆให้กับชีวิต เช่นต้นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนเนี่ยก็ควรจะปลูกเป็นสีเหลืองนะคะ ปลูกแล้วจะนำโชคลาภมาให้กับคนปลูกแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ต่อมาก็เป็นต้นวาสนาก็ปลูกได้ค่ะ เกิดจะทำให้เกิดความสุขสมหวังดังที่ใจปรารถนานะคะ คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น กล้วยก็ได้ค่ะ ต้นกล้วยเนี่ยก็มีสีเหลืองใช่ไหมคะ ทำให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข คนปลูกก็สุขกายสบายใจ อีกอย่างหนึ่งที่สีเหลืองที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือต้นราชพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์เนี่ยจะช่วยส่งเสริมด้านชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มีสีเหลืองก็คือต้นกุหลาบนะคะ ต้นกุหลาบก็ถ้าปลูกสีเหลืองเนี่ยจะช่วยทำให้มีความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้าน รวมถึงโกสนและพลูด่างด้วยนะคะ จะช่วยสร้างบุญเพิ่มคุณงามความดีให้ร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็พลูด่างเนี่ยจะช่วยทำให้ มีความเจริญงอกงามขึ้นในชีวิตนะคะ ต่อมานะคะเป็นต้นไม้มงคลของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยทั้งชายและหญิงต้องเป็นคนที่จะเป็นคนที่มีสติปัญญาหลักแหลมชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอนะคะ ต้นที่ควรปลูกเนี่ยก็คงจะเป็นต้นไม้หรือดอกไม้ที่มีสีขาว เพราะว่าจัดเป็นสีที่ถูกโฉลกแล้วก็เสริมดวงให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสที่สุดแล้วนะคะ เช่นต้นมะลินะคะ ต้นมะลิเนี่ยดอกมันก็จะเป็นสีขาว เป็น สิริมงคลให้กับคนที่เกิดวันพฤหัส ทำให้คนในบ้านเนี่ยมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะคะ ต่อมาก็มีอีกก็คือต้นจำปี จำปีเนี่ยก็ถ้าปลูกไว้ก็จะช่วยเสริมเรื่องหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้านะคะ ต่อมาเนี่ยที่มีสีขาวอีกก็คือกุหลาบก็มีนะคะสีขาว เลือกปลูกเป็นดอกสีขาวนะคะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องความสง่าน่านับถือนะคะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่ง ที่จะแนะนำนะคะก็คือต้นพุธนะคะ ต้นพุธเนี่ยจะส่งเสริมให้คนที่ปลูก แล้วก็คนในบ้านเนี่ยมีแข็งแรง มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เจริญมั่นคงนะคะ ต่อมานะคะ เป็นต้นไม้มงคลของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต้นไม้มงคลของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะเป็น คนวันศุกร์เอาพูดถึงคนวันศุกร์ก่อนละกัน คือคนวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีเสน่ห์ด้านการพูดนะคะ ต้นไม้มงคลที่ควรปลูกเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้ที่มีสีแดงหรือว่าสีชมพู ซึ่งปลูกแล้วจะทำให้ถูกโฉลก เช่นกุหลาบนะคะ กุหลาบเนี่ยควรปลูกเป็นกุหลาบสีแดงเนาะ ก็มันเป็นสีแดง เพื่อความสง่าแล้วก็ภาคภูมิ ต้นเข็มจะทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเดินหน้าไปในทางที่ดี ต้นโกสนส่งผลให้คนที่ปลูกแล้วคนในบ้านเนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขมีบุญ ต่อมาต้นโป๊ยเซียนนะคะ ก็หากปลูกไว้เนี่ยก็จะมีโชคลาภมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ต่อมาสุดท้ายเลยคืออัญชัน อัญชันเนี่ยเขาก็ไม่ใช่สีแดงนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับคนที่เกิดวันศุกร์เหมือนกัน อัญชันเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้มีความประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ต่อมาต้นไม้ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภวาสนาให้กับคนเกิดวันเสาร์ ก็อันนี้คือก็ไม่จำกัดสีนะคะ แต่เขาก็จะบอกต้นมาว่าจะเป็นต้นอะไรบ้าง ต้นแรกเลยก็คือต้นวาสนานะคะ ทำให้มีแรงบันดาลใจ ทำให้มีความสุขสมหวังสมปรารถนานะคะ ต้นกวนอิมก็ส่งผลให้คนที่ปลูกเนี่ยมีฐานะดี มีความร่ำรวย มีเงินมีทองนะคะ ต้นจำปีก็ส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความเจริญก้าวหน้านะคะ และสุดท้ายที่จะแนะนำวันนี้ก็คือ ต่อมาวันเกิดสุดท้ายนะคะ ก็คือวันเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ต้นไม้มงคลที่ปลูกควรปลูกก็คือต้นที่มีสีเหลืองหรือสีส้มนะคะ เนื่องจากเป็นสีที่ถูกโฉลกแล้วก็ส่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นโป๊ยเซียนค่ะ เลือกปลูกให้เลือกปลูกเป็นสีส้มหรือสีเหลืองนะคะ จะช่วยให้โชคลาภเข้ามาหาเรา ต้นกุหลาบเนี่ยถ้าหากปลูกไปก็จะทำให้มีความสง่างามภาคภูมินะคะ ต้นกุหลาบเนี่ยก็ควรเลือกปลูกกับสีที่เป็นมงคลกับคนที่เกิดวันเรานะคะ ต้นต้นราชพฤกษ์นี่ก็คือเป็นสีเหลืองชัดเจนเลยนะคะ พวงก็จะระย้าทำให้บ้านดูสดใสแล้วก็เสริมให้มีเกียรตินะคะ มีศักดิ์ศรี ต่อมาก็ต้นจำปา ต้นจำปาก็จะออกเป็นไม่ใช่สีขาวเลย ก็จะเป็นสีขาวเหลืองๆนะคะ มันก็ ปลูกไว้เนี่ยจะช่วยทำให้มีโชคเหมาะกับคนที่เกิดวันอาทิตย์มากๆเลยนะคะสำหรับต้นจำปา ต่อมาก็ต้นสุดท้ายที่จะแนะนำของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็คือต้นโกสนจะช่วยคุ้มครองให้คนในบ้านอยู่อย่างอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นทั้งหมดของต้นไม้มงคลสำหรับเจ็ดวันเกิดนะคะ อันนี้ก็ คนที่ต้องการมีความคิดว่าเออจะปลูกจะจัดสวนแบบไหนดี แล้วก็ลองเอาต้นไม้ที่เราแนะนำในวันนี้ไป ลองเลือกดูนะคะ ว่าเออต้นนี้มันต้นไหนมันเหมาะกับเรา เราจะปลูกไว้ตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะ ไอ้เรื่องนี้ก็คือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยงเรื่องทิศนะคะ ก็คือให้ ตามความเหมาะสมตามพื้นที่ที่เรามีเลย อันนี้ก็คือช่วยเสริมดวงของคนที่เกิดแต่ละวัน สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ